แก
ตักดินเหรอลูก
เจรู้ว่าหินมันอยู่ตรงไหน
หืม ตักดิน
ให้หนูหาให้สิ ไม่กิน
เจ๊ตักอะไรลูก หืม ตักอะไร ตักดินเลยเหรอแมคโครตักดินเลยเหรอ ไหนโอ้โหเก่งจังเลย
อาเจตอาหิน
ก้อนหินเหรอลูกเออ อ้าว
อาเจหนูยกไหว
โอ้ยอย่าไปทับขาลูก อย่าทับขาน้องนะ
ก้อนใหญ่นะ
หืม
ก้อนใหญ่มาก
โอ้โห พี่ฟอเรสก็ตักดินนะ อ่าพี่ฟอเรสก็ตักดินเอเจก็ตักดิน เจ เจครับ เจ เอเจตักอะไรลูก เจ ไม่สนใจเลย โอ้โหดูพี่ฟอเรสนู่นนู่นโอ้โห
ตอนนี้หนูจะย้ายที่แล้ว
หืม
ย้ายที่
รอโอ้
ย้ายที่มาอยู่ตรงนี้
ฝุ่นนะลูก ฝุ่นนะ ตักดินหรือตักแก้ว
ฮะ
<laughs>